แนะนำซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้ฟินจิกหมอนพากย์ไทยทั้ง สิบ เรื่องที่คุณไม่ควรพลาด จะมีเรื่องไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยครับ แล้วเรามาเริ่มกันที่ My Little Happiness สุขเล็กๆ ที่เรียกว่าเธอ ซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้แอบชอบ ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่มีความฝันอยากเป็นทนายความ แต่ครอบครัวเธอกลับไม่สนับสนุน แต่เธอไม่ยอมแพ้ เธอได้แอบหนีมาฝึกงานที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่กำลังมีคดีที่น่าสนใจอยู่ และเธอได้เจอกับพระเอกศัลยแพทย์หนุ่มที่เป็นเพื่อนในสมัยเด็กที่แอบชอบเธอมานานมากกว่า สิบ ปี แต่นางเอกนั้นกลับจำพระเอกไม่ได้ แต่โชคชะตาก็นำพาให้เขาทั้งคู่มาใกล้ชิดกันกว่าเดิม เพราะพระเอกได้พักอยู่บ้านติดกันกับเธอ มันเลยทำให้เขาและเธอต้องเจอกันทั้งในที่ทำงานและที่บ้าน แล้วหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่จะลงเอยกันแบบไหน และนางเอกจะได้เป็นทนายความตามที่วาดฝันไว้ได้ไหม ไปติดตามกันได้เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่ Pretty Li Hui Zhen เทหัวใจให้ยายจอมวุ่น ซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้ที่รีเมคมาจากซีรีส์เกาหลี ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกนางเอกที่เคยเป็นเพื่อนกันในสมัยเด็ก แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องแยกย้ายกัน และวันเวลาก็ผ่านไป นางเอกได้กลายเป็นสาวหัวฟู หน้าตาบ้านๆผิดกับพระเอกที่กลายเป็นหนุ่มหล่อหน้าตาดี แต่เขากลับจำนางเอกไม่ได้ และต่อมานางเอกได้มาทำงานที่กองบรรณาธิการนิตยสารแฟชั่น โดยมีพระเอกเป็นเจ้านาย และคอยแกล้งเธออยู่เป็นประจำ และเรื่องราวความรักจะลงเอยกันแบบไหน ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ ขอบอกเลยว่าฟินมาก แล้วเราไปต่อกันที่ Because of You เพราะเธอคือรัก ซีรีส์จีนโรแมนติกดราม่าบอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่โตขึ้นมาในร้านขายเกี๊ยว โดยเธอไม่รู้ว่าแท้จริงแล้ว เธอคือทายาทเพียงคนเดียวของครอบครัวมหาเศรษฐี เพราะในอดีตเธอได้ประสบอุบัติเหตุจนทำให้เธอความจำเสื่อม และถูกเก็บมาเลี้ยงดู โดยครอบครัวที่ยากจน จนเธอได้พบกับพระเอกพี่ชายต่างสายเลือดในวัยเด็กที่ปัจจุบันเป็นทนายความหนุ่ม ซึ่งตอนเด็กๆเขาทั้งคู่สนิทกันมาก แต่ด้วยอุบัติเหตุมันเลยทำให้เขาทั้งคู่ต้องแยกจากกัน พระเอกนั้นได้ตามหาตัวเธอมาโดยตลอด และเขาก็ได้เจอเธออีกครั้ง แต่ทว่าเขากลับจำเธอไม่ได้ แต่เขาก็ได้ตกหลุมรักเธอ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวจริงของเธอคือใคร และเรื่องราวความรักและการพลัดพรากจะจบลงแบบไหน ไปติดตามกันได้เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่เขาอยู่ลัคกี้สตาร์จูบปั๊บสลับดวง ซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกสาวน้อยดวงจูผู้มาพร้อมกับความโชคร้าย จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้ย้ายเข้าไปทำงานเป็นดีไซเนอร์ในสังกัดของพระเอกบรรณาธิการจอมเนียบและชีวิตของนางเอกก็ได้พลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ จากสาวน้อยโชคร้าย กลายเป็นคนโชคดีขึ้นมาทันที เพียงเพราะเธอพลาดไปจูบกับพระเอกเข้า แต่ทว่าพระเอกนั้นกลับต้องกลายเป็นคนดวงซวยแทนนางเอก ตามชื่อเรื่องเลยครับ จูบปั๊บสลับดวง และเรื่องราวโรแมนติกคอมเมดี้วุ่นวายแสนน่ารักก็ได้เริ่มต้นขึ้น แล้วความรักของเขาและเธอจะลงเอยกันแบบไหน ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับขอบอกเลยว่าฟินมาก แล้วเราไปต่อกันที่ Put Your Head on My Shoulder โอปป้าจีน เรื่องนี้คือดีมากๆครับ เนื้อเรื่องก็ฟิน No drama No serious เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวที่ใกล้จะเรียนจบแล้ว แต่ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาทั้งคู่ได้มาเจอกัน และความบังเอิญหรือพรหมลิขิตทำให้เขาทั้งคู่ได้มาอยู่บ้านหลังเดียวกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรักฟินจิกหมอนอ่าโดยนางเอกจะเป็นสาวน้อยธรรมดา หน้าตาบ้านๆและพระเอกเป็นหนุ่ม ไอ คิว สูง จากคณะฟิสิกส์ที่หล่อและเนียบมาก ขอบอกเลยครับว่าฟินจิกหมอนขาดแน่นอน <laughs> แล้วเราไปต่อกันที่ Hello Mister Gu รักสุดป่วนของคุณชายสุดเป๊ะ ซีรีส์จีนโรแมนติกคอมเมดี้ดูแล้วสบายตา สบายใจ ไม่ค่อยมีดราม่า ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของพระเอก ประธานบริษัทที่เนี้ยบ perfect และหล่อมาก ต้องมาเจอกับนางเอกที่มีความฝันอยากเป็นนักวาดการ์ตูน เธอเป็นคนมองโลกในแง่ดี มีเสน่ห์ ใครอยู่ด้วยก็มีความสุข แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ต้องมาอยู่ด้วยกัน ทั้งคู่จึงสร้างข้อตกลงเกี่ยวกับการแต่งงานปลอมๆนี้ขึ้นมา และเหตุผลที่ต้องแต่งงานกันแบบปลอมๆคืออะไรกันแน่ แล้วความใกล้ชิดในครั้งนี้ของเขาและเธอ จะแปรเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้กลายเป็นความรักได้ไหม ไปติดตามได้ในซีรีส์เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่ Go Ahead ถักทอรักที่ปลายฝัน ซีรีส์จีนแนวครอบครัว อบอุ่นหัวใจ ต้องขอบอกเลยว่าซีรีส์นำเสนอการเล่าเรื่องได้ละมุน smooth มากๆครับ ยิ่งฉากที่ต้องเข้ากันเป็นครอบครัว ขอบอกเลยว่าอบอุ่น ชนิดที่ว่าไม่เคยคิดว่าจะมีซีนแบบนี้ในซีรีส์จีนเลยครับ ตัวซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของพี่น้องต่างสายเลือดที่เติบโตมาด้วยการเลี้ยงดูของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวที่ให้ความรักเหมือนเป็นลูกแท้ๆของตัวเอง แม้คนรอบข้างจะมองว่าพวกเขาไม่มีสายเลือดเดียวกัน แต่คำพูดของคนอื่นไม่มีอิทธิพลกับพวกเขา เพราะความรักที่พวกเขามีให้กัน มันเป็นความรักที่ให้คนในครอบครัวอย่างแท้จริง จัดว่าเป็นซีรีส์น้ำดี อบอุ่นหัวใจมากๆเลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่ The Brightest Star in the Sky อธิษฐานรักเพื่อดาวดวงนั้น ซีรีส์จีนโรแมนติกกุ๊กกิ๊กน่ารัก บอกเล่าเรื่องราวของพระเอก นักร้องชื่อดังที่ถึงแม้จะมีความหล่อเป็นตัวการันตี แต่เรื่องนิสัยความเอาแต่ใจ และเรื่องมากทำให้เขาถูกพูดถึงในด้านลบ จนเขาได้พบกับนางเอกที่ได้เข้ามาทำงานเป็นผู้ช่วยของเขา และด้วยความที่เขาทั้งคู่ต้องทำงานใกล้ชิดกัน และด้วยความเสน่ห์ที่เพิ่มมากขึ้น มันทำให้เธอสามารถเปลี่ยนนิสัยของพระเอกให้กลายเป็นที่รักของแฟนๆรวมถึงสื่อได้อย่างมาก โดยเธอหารู้ไม่ว่าความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ มันทำให้พระเอกตกหลุมรักเธอจนกลับตัวไม่ได้อ่า จัดว่าเป็นซีรีส์ feel good ขนาดแท้เลยครับ แล้วเราไปต่อกันที่ The King Avatar เทพยุทธเซียนกอรี่ ซีรีส์จีน แนวกีฬา e-sport ที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก และหลายๆ คนคงจะลังเลที่จะดู เพราะไม่แน่ใจว่าซีรีส์ที่เกี่ยวกับเกม มันจะสนุกจริงไหม แต่ขอบอกเลยครับว่าถ้าเปิดใจดูแล้วกลับเป็นซีรีส์ที่สนุกกว่าที่คิด โดยพล็อตเรื่องของซีรีส์เล่าถึงเรื่องราวของพระเอกที่เป็นคนเล่นเกมเก่งมาก แต่เขาเป็นคนที่ชอบปิดบังตัวตนไม่ให้ใครรู้ จึงทำให้เขาถูกบริษัทบีบออกและจำใจ ต้องคืน ไอ ดี เกมของตัวเอง และวันหนึ่งเขาได้ไปสมัครที่บริษัทฝั่งตรงข้าม และสร้าง ไอ ดี ใหม่เพื่อที่จะแก้แค้น และอีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับ ก็คือ ซี จี กราฟิกในเรื่องจัดว่าสวยมาก ใครที่เป็นสาย e-sport คุณจะพลาดซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้ครับ แล้วเราไปต่อกันที่เหวยเหวย Beautiful Smile ซีรีส์จีนแนวโรแมนติกฟินจิกหมอน ซีรีส์บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นสาวสวย ดีกรีดาวคณะ และเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆ เกือบทั้งมหาลัย แต่ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเธอติดเกมออนไลน์เป็นชีวิตจิตใจ <laughs> แต่ด้วยความที่เธอไม่ยอมเปิดเผย ตัวตนที่แท้จริงทำให้เธอถูกแฟนในเกมขอหย่า จนมาวันหนึ่ง เธอได้ถูกขอแต่งงานจาก playmaker คนดัง นักเล่นเกม อันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ และทั้งสองคนก็ได้เริ่มพัฒนาความรักทั้งในเกมและชีวิตจริง ขอรับประกันความฟินจิกหมอน เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วน่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็จบไปแล้วกับคลิป สิบ ซีรีส์จีนโรแมนติกฟินจิกหมอน กดติดตามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวอนาคตผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับซีรีส์จีนอีกเยอะเลยครับ แล้วไว้เจอกัน สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม